Swisstech 16 in 1 400 กว่าบาทคุณได้ multitool มีฟังก์ชันการใช้งานครบ วัสดุความปราณีตในการผลิตถือว่าดีเกินราคาไปเยอะเลย คีย์ full size ใบตัดเปลี่ยนได้ tungsten carbide อย่างดีเลย เที่ยวกับคนรู้ใจ ไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปแรกของปี 2024 multitool กันอีกแล้วเดี๋ยวนี้มากล่องดำเลยนะเดี๋ยวลองดูรายละเอียดเขานิดนึงนะชื่อรุ่น 16 in 1 Multi-Tool Stainless Steel แล้วก็มีเป็นภาษารัสเซียเขาน่าจะเน้นขายในรัสเซียด้วยนะ จากโรงงานหังโจ Great Star Industrial เจ้าเก่าเจ้าใหญ่เจ้าดัง แกะกล่องดูกันก่อนเลย เป็นกระดาษรีไซเคิลนะฮะ เหมือนเดิมสวยมากเลยซอง เดี๋ยวค่อยดูกัน ที่เขาให้มาในกล่องมีอะไรอีกบ้าง คู่มือเล็กๆ อย่างเงี้ย leaflet บอกอธิบายตำแหน่งอะไรต่ออะไรชื่อรุ่นนะฮะ 16 ใน 1 Multitool ชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการก็ยาวๆตามสไตล์ของค่ายนี้เขาเลย ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Workpro Duratec อะไรก็ตามแต่เขาจะชื่อรุ่นยาวๆอย่างเงี้ย ST021033A ก็จะมีอธิบาย Part List ต่างๆ เตือนให้ระวังเกี่ยวกับไอ้เรื่องความคมของใบมีด อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นการ์ดขอบคุณนะครับ ที่สนับสนุนสินค้าของเขาใส่ซองมาอย่างนี้เลยฮะ เป็นไนล่อนอย่างดีเลย สวยกระชับเหมาะมาก ไม่ยืดไม่เทอะทะ เสียดายนิดนึงเขาทำมาเป็นร้อยเข็มขัด หรือร้อยสายเป้ได้อย่างเดียว คือต้องถอดสายมาก่อนแล้วร้อย เพราะตรงนี้เขาไม่มีตัวเวลโครให้เราถอดออกมาคล้องสำหรับเป็น MOLLE system อะไรพวกนี้นะฮะ กระดุมเป๊กเป็นอย่างดีเลยนะ อย่างแข็งแรงเลยอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นลายปักผ้ายี่ห้อ Swisstech ด้านข้างนี่จะมีแถบ elastic ยืดๆได้นิดๆทั้งสองฝั่ง ยืดหยุ่นได้นิดหน่อย ดีมากครับ งานตัดเย็บมาสวยงามเรียบร้อยดีมากเลย body เขาเนี่ยเป็นทรงสมมาตรนะ แต่ว่าไม่ 100%ดูรู้เพราะว่าทางฝั่งนี้จะมีคลิป จะยิงเลเซอร์เป็นชื่อยี่ห้อ Swisstech ติดมาด้วย ลายตรงนี้เหมือนเป็นลาย brush หยาบๆนะครับ แต่ว่าไม่หยาบจริงๆ พอลูบไปแล้วเนี่ยไม่มี texture ลื่นเลยทำมาเป็นลายอย่างนี้เองนะคือให้ดูว่าเป็นลายดิบๆ คล้ายๆกับใสมา milling มาดิบๆเลยอะไรประมาณนี้ ตัวล็อกใบอุปกรณ์เนี่ยเท่เลย ระบบ Axis Lock เลยนะ อย่างดีเลย ดูน้ำหนักก่อนเนาะ 229.5 เอาซองไปด้วย 253.3 กรัม ความยาวของเขาเนี่ยไม่รวมซองนะ เอาเฉพาะตัวเขาเนี่ยประมาณ 10.5 เซน 105 มม เนาะด้านกว้างที่สุดเนี่ยช่วงกว้างที่สุดก็ประมาณ 44 มม ด้านหนาสุดเอาแบบไม่รวมคลิปนะ ประมาณ 1.8 เปิดมาก็จะเจอคีมข้างในนี่จะเป็นคีมอย่างเดียว ตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าถ้าใครซื้อเตรียมประแจ T-Star เบอร์ 10 ติดเอาไว้เลย ต้องปรับแต่งตรงนี้แน่ๆ Default มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างแข็ง เพราะว่าล็อตนี้ผมไม่ได้เอาตัวนี้มาตัวเดียว <laughs> มีมากกว่านี้ ส่งมอบให้คนอื่นเขาไปหมดแล้วนะ แล้วก็แข็งทุกตัว แข็งแทบทุกตัวเลย ต้องปรับแต่งตรงนี้นิดหน่อย ต้องใช้ T-Star เบอร์ 10 2 ตัวล็อกด้านนี้ตัวหนึ่งล็อกด้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ไขคลายนิดหนึ่งไม่ถึงเกลียวครึ่งเกลียวก็จะ smooth แล้ว หัวคีมก็เป็นคีมปากแหลมคีมปลายแหลมแบบนี้นะครับ Needle Nose Plier ตรงนี้ก็ไว้จับไว้บีบไว้ บิดไว้ทำอะไรได้สารพัดเลย ตรงนี้ก็ใช้จับพวกของกลมๆนะหัวน็อตหัวอะไรพวกนี้ได้นะตามสไตล์ที่เราเคยใช้คีมแบบนี้กันมาใบตัดคราวที่แล้วรีวิวรุ่นที่แล้วไปเนี่ยใบตัดถอดเปลี่ยนไม่ได้คราวนี้ใบตัดเป็นแบบถอดเปลี่ยนได้เนาะ ก็ถ้าเผื่อใช้จน สึกจนพังไปก็เป็นใบตัดแบบทังสเตนคาร์ไบด์แบบนี้ ถอดน็อตออกมา2ตัวเปลี่ยนได้เลยชุดหนึ่งผมเคยเห็นไม่ถึง100ก็มีนะใน AliExpress เนี่ยความแน่นตรงนี้เป็นหัวใจหลักของคีมเลยเนี่ยเจ้าพ่อเครื่องมืออย่างค่ายเกรสตาเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับไม่มีการดิ้นเลยฮะเวลาจับสองข้างนี้แล้วบิดแล้วโยกเนี่ยนะจุดตรงเนี้ย นิ่งมากๆเลยมี assist spring ฮะสปริงดีดกลับไม่แข็งกำลังดีสปริงดีดกลับใช้ได้เลย ดูจากความแน่นทางด้านนี้ไปแล้วนะดังนั้นโยกไม่โยกเนี่ย ความแน่นทางด้าน แรงบีบก็เหมือนคีมจริงเลยฮะมือผมมือซ้ายผมเป็นมือที่ถนัดไม่ยวบเลยแข็งแรงดีมากๆน่าใช้มากถือว่าเข้าท่าน่าใช้เลยโดยเฉพาะเปลี่ยนใบตัดได้ตรงนี้เอามาใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้นะเขาทำมาไม่ได้มีเป็นตัวสำหรับย้ำหัวสายไฟอะไรต่ออะไรไม่มีทำไม่ได้เตือนอีกนิดนึงฮะตรงบริเวณเนี้ยบริเวณมุมของปลายเนี่ยนะฮะทั้งสองทั้ง4ด้านเลย1 2 3 4เนี่ยคมมากๆถ้าใช้งานจริงแนะนำให้ตะไบลบสักนิดเดียว ถ่ายสักข้างละ2ปืดก็ได้คมไปนิดนึงว่าเกิดปัญหาอย่างนี้ฮะตอนที่เรา เปิดออกมาจะใช้งานเนี่ย ช่วงที่เปิดออกมาเนี่ยบางทีจังหวะเนี่ยมือเราไปโดนตรงนี้ เจ็บนะบอกเลยว่าเจ็บขนาดมือผมด้านๆนี้ยังเจ็บเลยคลิปเนี่ยถ้าไม่ชอบถ้าไม่อยากใช้ก็ถอดออกได้ผมว่าใช้เถอะเพราะว่ามันน่าจะมีประโยชน์แหละความแข็งความเด้งอะไรการสปริงตัวอะไรของเขาเนี่ยกำลังดีมากๆเลยไม่ได้แข็งจนใช้ยากไม่ได้อ่อนจนกระทั่ง หลุดร่วงง่ายอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเก็บหัวคีมก่อนเดี๋ยวเก็บหัวคีมก่อนนะทีนี้มาดูส่วนของใบอุปกรณ์ที่เขามีมาให้เริ่มจากด้านที่ไม่มีคลิปใบแรกใบหลักเลยเนี่ย เป็นพระเอกของรายการเลยก็คือใบมีดหลักออกแบบมาเหมือนจะ one hand operate ได้แต่อันตรายนิดๆเหมือนกันเพราะตรงนี้มันเป็นใบ serrate edge เป็นใบหยักประมาณ2เซนอยู่ตรงโคนใบเนี่ยเห็นไหมฮะเป็นใบหยักอยู่ตรงโคนใบเนี่ยประมาณ2เซนและที่เหลือก็จะเป็นใบคมเรียบ เดี๋ยวลองมาวัดความยาวของใบตลอด ถ้ารวมหมดแล้วก็ประมาณ 5.5 เซนแบ่งเป็นช่วงใบหยักสัก2เซนใบหยักนี่มีประโยชน์มาก ถ้าคนที่เคยใช้งานใช้มีดมาบ่อยๆ จะรู้กิตติศัพท์เลยว่าใบคมหยักเนี่ยตัดของลื่นๆ ตัดเชือกไนล่อน ตัดสายพาราคอตหรือตัดสาย safety belt ในรถนะเดี๋ยวเราลองดูความคมของช่วงที่เป็นใบ plain edge เนี่ยนะใบคมเรียบ ทรงใบก็เป็น drop point ธรรมดา การ finish ผิวเนี่ยไม่ใช่ซาตินซะทีเดียวนะ เป็นลายกึ่งกึ่ง stone wash นะฮะ สวยฮะกำลังดีเลย ดูแบบไม่ได้หยาบมากแล้วก็ไม่ได้ผุดผ่องมากแบบ satin finish นะ และดูบึกบึนดีอ่ะ วิธีการทดสอบความคมจะลูดเหมือนกับใบคมเรียบตลอดใบคงจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันติดหยักตรงนี้ก็ต้องเอาแต่ตรงนี้เนี่ยนะเห็นก็เห็นอยู่ว่าคมประมาณนี้นะครับผมใช้ได้เลยแต่ว่าเราลูดตลอดใบไม่ได้ ใบเขาเป็นใบเล็กนะใบไม่กว้างไม่ใหญ่ อันนี้ก็ไม่ได้เน้นใบมีดที่ใหญ่โตอะไรมากนัก ระบบล็อกใบเป็นแบบ axis lock ก็คือต้องดึงข้างเดียวหรือดึงสองข้างก็ได้นะ ดึงเข้าหาตัวแล้วก็พับใบได้ ถ้าไม่ดึงพับไม่ได้เขาเป็นรูปกุญแจล็อกอยู่ตรงนี้เนาะใบที่ 2 มีประโยชน์มากก็คือใบเปิดกระป๋อง กระป๋องที่มันจำเป็นต้องใช้ที่เปิดอย่างเงี้ยนะ ที่ไม่มีฝาดึงอ่ะก็ใช้ตัวนี้แล้วตรงโคนนี่ก็เป็นเปิดขวด ใบนี้ 3 in 1 เลย แล้วก็มีไขควงแบนก็ไม่เล็กมากนะ ไขควงแบนปลายประมาณ 3 มิลนะ ใช้งานทั่วไปได้เลย ล็อกเหมือนกัน ต่อมาดูใบที่ 3 ไขควงแบนเหมือนกัน แต่ว่าปากจะหนานิดนึงนะ ถ้าชอบใช้ก็อาจจะต้องแต่งปลายให้แบนกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะ ใช้ตะไบแต่ง ตรงนี้จะมีร่อง V cut เอาไว้ตัดปอกสายไฟ เอาไว้ตัดลวด ก็ปอกได้ดีนะครับ ใช้ได้เลย เก็บใบนี้ทีนี้มาดูอีกใบหนึ่งดีกว่าไม่มีนะ เล็กมาก <laughs> ใบกรรไกรจิ๋วมากเลยฮะคมกรรไกรนี่ประมาณ 1.6 1.7 เซน ความคมก็ใช้ได้เลยนะ คมระดับตัดพวกแผ่นหนัง ตัดผ้าใบ 2 ชั้น 4 ชั้น 8 ชั้น อ่ะ ลองดู 8 ชั้นแล้วกัน เยอะกว่า 8 ชั้นนี่จะไม่ไหวนะ ในกระดาษ A4 8 ชั้น ก็เข้าแบบนิ่มๆเลยไม่เจ็บมือด้วยนะ ดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย คมคมมากๆฮะแต่ว่าช่วงคมใบจะสั้นไปนิดหนึ่ง แล้วก็มีสปริงช่วยดีด สปริงก็ใช้เป็นเหล็กสปริงดื้อๆแบบนี้เลยวิธีเก็บใบตัวนี้ไม่ต้องอ้าออกอย่างนี้นะ เก็บได้ทั้งอย่างนี้เลย ดึง axis lock แล้วก็พับเก็บเข้ามาแบบนี้ จบแล้วนะครับด้านนี้ 4 ใบ อีกด้านหนึ่ง เจออันนี้เลยฮะไขควงฟิลิปประมาณเบอร์ 1 เป็นทรงแท่งเหลี่ยมแบบนี้แข็งแรงมากน่าใช้มากอันนี้ไม่ต้องอธิบายกันมากนะ Phillips screwdriver ก็เป็นไขควงแฉกใช้งานเยอะใช้งานบ่อยโอกาสใช้เยอะสุดต่อมาใบนี้ใบที่ 2 ของฝั่งที่มีคลิปสิ่งที่มีประโยชน์มากๆใบมีดธรรมดาแต่เป็นใบเล็กคมมีดประมาณ3เซนกว่าๆคมใช้ได้ด้วยเหมือนกันไม่คมเท่าไอ้ใบหลักเขานะแต่ว่าตัวนี้ก็ คมแบบทำงานทำการได้เลยอ่ะต้องการจะปอกสายไฟเส้นโตๆหน่อยที่ใช้ร่องวีคัตไม่ได้นะฮะ ก็ใช้ตัวนี้นี่ไงปอกมาละ เห็นลวดสลิงข้างในแล้วนะสมมติว่าเป็นสายไฟเป็นสายทองแดงก็แล้วกันคมกำลังดีฮะใช้ควันใช้ปอกอะไรพวกนี้อย่างนี้ก็ได้ ดีมากใบนี้ใบต่อมาจะเป็นห่วงไอ้เจ้าห่วงเนี่ยงานที่เราจำเป็นจะต้องร้อยสายคล้องมือ หรือร้อย carabiner หรือว่าจำเป็นจะต้องโยน carabiner เกี่ยวหรือเอาเชือกร้อยตรงนี้แล้วก็โยนข้ามกิ่งไม้ใหญ่ๆเพื่อจะ ชักลอกเอาอะไรต่ออะไรขึ้นไปแขวนบนต้นไม้ถ้าคนใช้เป็นเนี่ยมันจะ survival หลายกรณีเลยแต่ที่ผมใช้ประจำก็คือโยนเชือกเวลาจะติดตั้งรอกในที่ที่ธุรกันดารต่อมาใบนี้ผมว่า เป็นใบที่ผมชอบน้อยที่สุดละตะไบฮะสั้นไม่ว่าแต่ไม่คมฮะ ใช้ประโยชน์ไม่น่าจะได้จริงจังนะใบนี้ตรงนี้ ใช้เป็นไขควงแบนพอได้อีกตัวหนึ่งหรือใช้เป็นลิ่มสำหรับงัดตัวนี้นะเป็นทรงเวทแบบนี้ เป็นงัดแงะได้อันนี้มีประโยชน์และอีกด้านหนึ่งก็ไม่ได้เป็น diamond file เป็นสเกล4เซนกว่าๆอีกด้านหนึ่งก็เป็นนิ้ว 1.5 นิ้วเอาไปวัดอะไรก็ไม่ค่อยจะพอนะมันน้อยไปหน่อยใบนี้ผมชอบน้อยสุดละคลิปเนี่ยถ้าจะสลับย้ายตำแหน่งย้าย ตรงอื่นเนี่ยย้ายได้ฮะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ได้ตรงนี้ฮะก็มีร่องไว้นี่เห็นไหมร่องสำหรับบังคับตัวคลิปตัวนี้ย้ายได้ตำแหน่งเดียวก็คือถ้าไม่เอาฝั่งนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้ เนื้องานวัสดุโอเคเลยทำออกมาได้แบบไม่กักเลยสำหรับราคานี้นะน่าใช้มากๆเลย โดยเฉพาะซองเขาเนี่ยโอ้โหแจ๋วมากเลยหัวคีมให้ดูอีกทีหนึ่ง full size นะฮะขนาดเต็มมือเลยส่วนใบต่างๆเดี๋ยวผมงัดออกมาให้ดูเอาแบบครบทุกใบเลยแล้วกันเหมือนในคู่มือเขาแหละใบมีดขออนุญาตเปิดทีหลังสุดนะ มีท่านผู้ชมเตือนมาหลายทีแล้วว่าเฮ้ยเวลาเปิดโชว์คุณเอาใบคมๆเปิดทีหลังอ่ะเนี่ย เอาใบคมสุดเปิดทีหลังแล้วดูแล้วเสียวแทนนะก็ขอขอบพระคุณด้วยที่ท้วงติงมานะครับ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับใช้ง่ายฮะตัวนี้ใช้เอาจริงใช้ไม่ยากแต่ว่าอย่างที่บอกต้องมาปรับแต่งไพวอตทางด้านหัวคีมกันนิดนึงไม่ทราบว่าใช้ robot ประกอบหรือเปล่า แน่นไปนิดหนึ่งเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงจะโยกจะคลอนเนี่ยมันดีมากๆเลยมันน้อยมากๆเหมือนของแบรนด์แพงๆแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆเลยที่ชอบก็คือซองพก ดีมากวัสดุงานประกอบถือว่า ดีเกินราคาที่ไม่ชอบใบตะไบเนี่ยไม่ไหวเลยใช้การอะไรไม่ได้จริงเลย อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาอะไรพวก Axis Lock อะไรพวกนี้ดีนะครับดีมากๆเลยคลิปสปริงกำลังดีมากๆไม่ได้อ่อนไม่ได้แข็งจนเกินไปพกง่ายเวลาหยิบมาใช้ก็หยิบง่ายเก็บง่าย เอาด้านนี้ไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็ได้พกแบบนี้ก็ได้ Play Safe 2 ชั้นเลยถ้าเผื่อตรงนี้ เกิดหลุดตรงนี้ก็ยังไม่หลุดไม่ร่วงนะยังมีคลิปช่วยอีกอันหนึ่งตรงนี้ ซองดูดีด้วยฮะดูทันสมัยดูไม่เชยดูไม่ออกแนว low cost นะเขามีทำออกมาในชื่ออื่นด้วยนะยี่ห้อฟริซ่าหรือเดี๋ยวผม insert รูปให้ดู เหมือนกันเป๊ะเลยแต่เขาใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งฟริซ่าราคาเท่ากันเลยฮะ420 บาทมี2สีด้วยคลิปนี้พบกันเป็นคลิปแรกของปี 2024 ก็หวังว่าคงจะถูกใจกันนะครับมีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะอะไรก็โพสต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยผมใส่ไว้เป็นลิงก์ของ Official Store เลยนะอาจจะส่งหลายวันนิดนึงนะเพราะว่าเขามาจากต่างประเทศนะตัวนี้ประมาณ8วัน 7-8 วันนะก็ไม่ถือว่าช้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ